สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง อบอยซ่า Cast Game วันนี้เราก็อยู่กับ Saint Seiya Awakening เหมือนเดิมกับตัวละครที่ เพิ่งเข้าตู้สุ่มมาแบบงงๆ นั่นก็คือคุณลุงฮาคุเรของเรานั่นเอง ไม่รู้มาได้ไงสองอาทิตย์ซ้อน เออใครเก็บดาวทันก็ นะสบายไปนะครับ อ่ะ เราไปดู skill ของคุณลุงเขาดีกว่านะครับ เป็นเซนสาย M Attack นะครับ สายเวทมนต์นะ skill ที่หนึ่งนะครับ เซกิชิกิเมไคฮาหรือ ไอ ซี พี Underworld Wave นั่นเองนะครับ ก็ นะครับเป็นเป็นสายเดียวกับไอ Cancer นะครับ ราศีปูนั่นแหละนะ โอเคนะครับ ก็ skill แรกก็ไม่มีอะไรนะครับ สร้าง C Damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stack วิญญาณหวนคืนหนึ่งชั้น หากเป้าหมายมีวิญญาณหวนคืนอยู่แล้วนะครับ ก็ คุณลุงฮาคุเรเขาเนี่ยก็จะโจมตีด้วย skill ไล่ล่าของคุณลุงเขาทันทีนะครับ แล้วก็สร้าง C Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงอยู่นะครับ เพราะว่าลุงแกไล่ล่ายิกเลยทีเดียว อ่ะ skill ที่สอง ศพทลายสุสานก็ เป็น skill ที่ทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ ได้รับ C Damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แจก stack วิญญาณหวนคืนหนึ่งชั้นให้กับศัตรูทั้งหมด แล้วก็แจก stack กำแพงเพลิงสีฟ้านะครับ ให้เซนส์ฝ่ายเราทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่อคุณลุงเขาสะสมพลังครบ ห้าสิบ แต้มนะครับ ก็จะ สามารถปลดล็อกความสามารถ สองอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็ เมื่อ ครบ ห้าสิบ แต้มนะครับ ก็จะ ใช้ skill นี้ได้นะครับ เซกิชิกิไคโซเอ็นนะครับ ก็จะโจมตีศัตรู โดยมี พลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อ สะสมความแข็งแกร่งครบ หกสิบ แต้มนะครับ ก็จะได้ ใช้ตัวนี้นะครับ เซกิชิกิ เกน เลียวฮะ โอ้โห ชื่อนะครับ ก็เป็นลูกบอลเกงกินะครับ ลูกบอลเกงกิ <laughs> โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ C Damage เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ต้องให้ลุงแกออกเยอะๆนะครับ ยิ่งลุงแกออกเยอะก็จะยิ่งสะสม stack เร็วเนาะ นะครับ ส่วน skill ถัดมา skill ที่สาม แรงอธิษฐานร้อยปี หลังจากจบ turn ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ฮาคุเลก็จะทำการติด stack วิญญาณหวนคืนนะครับหนึ่งชั้นใส่เซนส์ฝ่ายศัตรูทั้งหมด แล้วก็ใส่ stack กำแพงเพลิงสีฟ้าหนึ่งชั้นให้กับพวกของตัวเองทั้งหมดเช่นกันนะครับ แล้วก็จะทำการโจมตีไล่ล่านะครับ ศัตรูทั้งหมดนะครับหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ คนละครั้งหรือคนละสองครั้งเนี่ยประมาณนี้นะโจมตียิกเลยทีเดียวนับกันไม่ทันนะครับ ก็หลังจากจบ turn แรกอะถ้าลุงแกยังไม่ตายนะแกก็จะออกมาโจมตีไล่ล่าฝ่ายศัตรูเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าโหดสุดๆนะครับ ส่วน skill สุดท้าย skill ที่สี่นะครับ ดาบแห่งอาเทนาในการต่อสู้นะครับ แกก็จะเก็บ stack นั่นแหละทั้งสอง stack นั่นแหละวิญญาณหวนคืน แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ กำแพงสีฟ้า โอเคนะครับ เมื่อเก็บ เอ่อ ความแข็งแกร่งครบ สิบ แต้มนะครับ ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ติด stack วิญญาณหวนคืน หนึ่งชั้นนะครับ ความแข็งแกร่ง ยี่สิบ แต้ม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดโล่ป้องกันเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ของฮาคุเร ความแข็งแกร่ง ห้าสิบ แต้มก็จะเปิดการโจมตีที่บอกเมื่อกี้นะครับ การโจมตีแรกแล้วก็ความแข็งแกร่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปิดการโจมตีที่สองนะครับ ก็ มี skill ประมาณนี้นะครับ ของลุงฮาคุเรนะ เราจะไปลองเล่นกันดูว่า ลุงแกจะโหดแค่ไหนนะครับ ทีมที่จัดมาก็จะเป็นทีมเดียวกับตัวเลโอเลกูลัสเลย <laughs> นะครับ ลองดู นะ อ่ะ ไป ไอ้น้องเขาได้เปิดก่อนวะ โอ้ย แล้วอยู่ดีไปติดสแต็กวิญญาณหวนคืนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โห ลุงแกออกมาไล่ล่าแบบสุดๆ ใครติดไล่ล่ามึงเนี่ย นี่ไอ้นี่สแต็กตรงนี้รูปดาบนะไล่ล่า อยู่ดีก็ตีอยู่ดีก็ตีเอาไป ตบแม่สามงามนี่ไปก่อน อืม ดุเดือดเลือดพล่านโอ้ ไม่เอาละ อืม โยนเทิร์นให้ลุงฮาคุเรไปหนึ่งรอบ ซ่อนลุงแกไปก่อนหนึ่งรอบ แต่ถ้าลุงติดไล่ล่าแล้วก็ไม่ไม่รอดนะ โดนฮาคุเรฝั่งนู้นตบได้เหมือนเดิม ติดยังยังไม่ติด โอเค ไปเอา อีหนูนี่กัน อีหนูแพนโดล่าเนี่ยแสบนะ ทับตาไว้ไม่ให้ชุบชีวิต อืม ไปโดนอีกรอบหนึ่ง อืมกลับบ้านเก่าไป โอ้ยหนานี้ ยังไม่ได้ใช้ skill นั่นเลย สองสามเลยเนาะ โอ้คาสะ โอ้ เมื่อก่อนมันยังก๊อปพวกเทพพวกอะไรไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวนี้มันก๊อปได้หมดเลยในคาสะนี่ level up ไป ตบหัวพุ่ง
楽しみはこれからよ。
ไล่ล่าไล่ล่าหนึ่งที ลุงแกติด stack ไล่ล่าเองเหรอวะ แล้วของเราติดปะวะเนี่ย ดูสิ ว้า ซ่อนไว้ก่อนดีกว่า อย่าให้ติดเลย โอ้ โอ้ แสงตะวันตาบอดไปหนึ่งแมตช์ หนึ่งกลุ่ม อย่าอย่าก๊อปอย่าก๊อปอย่าก๊อป <laughs> ก๊อปไม่ได้ โอเค ส่ง ลูกศรให้ลุงฮาคุเร ไปหนึ่งแมตช์ แจกสแต็กอย่างทั่วถึง นี่ใครเนี่ย อ๋อ อาเทนา อาเทนามาในชุดนี้น่ากลัวนะเนี่ย ติดไล่ล่ากันทั่วหน้าอย่าง อย่าง
これで勝利は完璧なものとなった。
อืม ให้นางหิวได้แล้วจะลำบาก อืม โคตรแรง แป๊บเดียวหมดทีม ตี
今すぐここで裁きを下してやる。ではこの私が引導を渡してやる。
ตีไป อ่ะพอความแข็งแกร่งถึงห้าสิบแล้วก็จะใช้ไม้ตายนี้ได้แล้วเห็นไหม หนึ่งอัน โบ๊ะไป อืม อืม อ่าความแข็งแกร่งถึงหกสิบก็จะใช้ไอ้นี่ได้แล้ว บอลกิงกิ เก็บดาบแล้วครับ ไปบอลกิงกิ อืมเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอีกแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้
影ではない。
ฮาคุเลฮาคุเลฮาคุเลเรายังติดไอ้นี่ไหม เออไม่ติดซ่อนไปก่อน ใจคอไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอึดนะฮาคุเล อย่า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 กดผิด ตบลุงกันไปก่อนหนึ่งที
これが戦場というものだ。
สาดแสงอาทิตย์ใส่หน้ากันไปก่อน มาแล้ว ควับ
ゴールデンアロー。
โอ้ยโอ้โห โดนจนได้
バカな。
อืม
させませんよ。
แย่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 
エンカウンターアナザーフィールド。
อืม อืม เอาละแปะยันไว้ไม่ให้คืนชีพ
天部降臨。数十年背負い続けたわしの執念を食らえ。
อืม อืม
笑わせる。
ตายไหมเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห หมด
怒りが湧くほどに。
<laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับลุงฮาคุเรนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีนะแต่ถามว่าเทียบกับไอเลโอแล้วก็พอกันอ่ะสอง turn นะครับสอง turn จบเหมือนกันก็แล้วแต่แล้วกันใครสมุด เขียวเยอะอยากจะเอาลุงแกไว้ เล่นก็ตามใจนะครับอ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับไป